โรงเรียนอนุบาลบ้านนาวัดช้าง ร่วมกับกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี เสนอ บทเรียนคอมพิวเตอร์ช่วยสอนวิชาวิทยาศาสตร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6
สวัสดีนักเรียนทุกคนค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับวิชาวิทยาศาสตร์อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะจะเป็นการสืบเนื่องตั้งแต่เรื่องที่เราเรียนในชั่วโมงที่แล้วนะคะ ก็คือการทดลองสารอาหารประเภท คาร์โบไฮเดรตนั่นเองค่ะ และในวันนี้นะคะเราจะทำการทดสอบสารอาหารประเภทโปรตีนค่ะ ทบทวนความรู้กันก่อนนะคะ สารอาหารประเภทโปรตีนนะคะมี2แบบคือโปรตีนที่มาจากพืชและโปรตีนที่มาจากสัตว์ค่ะ โปรตีนที่มาจากพืชนะคะ ได้แก่พวกเนื้อนมไข่ต่างๆนะคะมันจะเป็นเนื้อหมูเนื้อกุ้งเนื้อปูนะคะ เนื้อไก่พวกนี้นะคะ ก็เป็น อยู่ในสารอาหารประเภทโปรตีนค่ะ และโปรตีนที่มาจากพืชนะคะ ก็ได้แก่เป็นโปรตีนพวกถั่วนั่นเองค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำการทดลองนะคะ สารอาหารประเภทโปรตีนนะคะ โดยวันนี้คุณครูก็มีตัวอย่างโปรตีนนะคะ ก็คือนมที่นักเรียนดื่มกันที่บ้านนะคะ ที่โรงเรียนของเรานะคะ ได้มอบให้นักเรียนไปเนาะเหตุผลนะคะทำไมถึงต้อง รับประทานสารอาหารประเภทโปรตีนก็คือว่าในโปรตีนนะคะจะช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของร่างกาย แล้วก็ทำให้ร่างกายของเราเนี่ยแข็งแรงอีกด้วยละค่ะค่ะ เดี๋ยวนี้เราจะมาทำการทดลองกันเลยนะคะ การทดลองของเราอุปกรณ์มีดังนี้ค่ะ 1. หลอดทดลองค่ะ แบบนี้ นะคะ 2 นะคะ ตะแกรงใส่หลอดทดลองค่ะ ค่ะ ส่วนวัสดุที่จะใช้นะคะ และสารเคมีนะคะ วันนี้ครูก็มีตัวอย่างนม นะคะ ลืมไปอย่างนะคะ ก็คือเราจะใช้บีกเกอร์ด้วยนะคะ นี่บีกเกอร์นะคะ แล้วก็มี dropper นะคะ หรือเรียกอีกอย่างว่าหลอดหยดสารนั่นเองค่ะ ค่ะ และสารละลายที่เราจะใช้ในการทดสอบโปรตีนกันในวันนี้ก็คือสารละลายไบยูเลตนั่นเองนะคะ แบบนี้นะคะ เนาะคือสารละลายไบยูเลตนะคะ ค่ะในการทดลองวันนี้นะคะ คุณครูส้มก็จะเทนมนะคะ ใส่ลงในหลอดทดลอง ซึ่งครูส้มได้ใส่เอาไว้แล้วเห็นไหมคะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นนมที่หนูดื่มกันเนาะนะคะ ดูนะว่าก่อนทดลองนมจะมีสีขาวนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะหยดสารละลายไบยูเลตลงไปนะคะ ในหลอดทดลองประมาณ 2-3 หยด แล้วเรามาสังเกตการเปลี่ยนแปลงกันนะคะ ว่านมที่เห็นเป็นสีขาวๆแบบนี้จะเปลี่ยนเป็นสีอะไรคะ มานับพร้อมๆกับคุณครูเลยนะ เริ่ม พร้อมนะคะ 1 2 3อ้าวครูส้มใส่ไปแล้วนะคะหลังจากนั้นเขย่าแบบนักวิทยาศาสตร์เหมือนที่เคยสอนนะคะคือใช้มือด้านซ้ายนะคะแบบนี้ นะคะแล้วเขย่า นะคะอันนี้จะยังเกิดการเปลี่ยนแปลงไม่ชัดเนาะสังเกตว่าสีจะเริ่มคล้ำขึ้นนะคะเป็นสีอะไรไม่รู้เนาะ คล้ำขึ้นนักเรียนจะมองเห็นชัดหรือเปล่าเดี๋ยวครูส้มจะหยดเพิ่มอีก3หยดเนาะนักเรียนจะได้มองเห็นชัดขึ้น นะคะ นับต่ออีกเมื่อกี้3เป็น4 5 6นะคะเริ่มเห็นหรือยังถ้ามาตรงครูส้มจะเห็นได้ชัดแล้วมันเริ่มเปลี่ยนนะคะตอนนี้มันเริ่มเปลี่ยนเยอะแล้วเปลี่ยนเป็นสีม่วงอ่อนๆเห็นหรือเปล่าไม่รู้เนาะนะคะเดี๋ยวคุณครูส้มจะใส่เพิ่มอีกหน่อยละกันจะได้ชัดขึ้นเนาะ นะคะ7 8 9 10อ้าวเต็มที่แล้วค่ะนักเรียน นะคะเขย่าเลย เปลี่ยนสีแล้วนะคะเป็นสีม่วงนะคะเป็นสีม่วงแบบนี้นะคะ เห็นไหม เนาะเพราะฉะนั้นนะคะ สรุปผลการทดลองในวันนี้เลยนะคะค่ะเมื่อเราหยดสารละลายไบยูเลตนะคะลงในสารอาหารประเภทโปรตีนหรือในนมนะคะจะเกิดการเปลี่ยนแปลงเป็นสีม่วงค่ะเพราะฉะนั้นแสดงว่าในนมที่นักเรียนดื่มกันในทุกวันนะคะเป็นสารอาหารประเภทโปรตีนอย่างแน่นอนค่ะเป็นยังไงบ้างคะการทดลองเรื่องนี้ยากหรือเปล่าไม่น่าจะยากสำหรับเด็กๆนะคะค่ะและถ้านักเรียนคนไหนอยากจะมาทดลองนะคะช่วงในวันเปิดเทอมของโรงเรียนเรานะคะนักเรียนก็สามารถมาทดลองในชั่วโมงของครูส้มได้เลยนะคะและสำหรับวันนี้นะคะครูส้มต้องขอลาไปก่อนค่ะพบกันในคลิปต่อไปนะคะเป็นเรื่องของการทดสอบเรื่องไขมันค่ะเราจะมาดูกันว่ารู้ได้อย่างไรนะคะว่าอาหารเหล่านั้นเป็นไขมันก็จริงแต่นักวิทยาศาสตร์จะต้องมีการทดลองนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ